สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ครับ มื้อนี้มีลาบเปรี้ยวนะครับ ลาบงัวนะครับ เปรี้ยวๆ เลยนะครับ กินขมมาเยอะแล้ว วันนี้ขอเปรี้ยวๆ สักหน่อย ใบมะนาวอ่อนๆ ครับ กินกับลาบเปรี้ยวครับ บักแข้งคือเก่าครับ บักแข้งนะครับ แล้วก็ดอกแครครับ ดอกแคร อันนี้ลวกนะครับนะ ดอกแครลวกนะครับ ก็มีผักสลัดโหระพานะครับ ที่แน่ๆ เนี่ย ใบมะนาวอ่อนๆ เนี่ยครับ จะสุดยอดเลยนะครับ ครับ เมนูผักเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย ผักล้วนๆ เลยนะครับ ลาบเปรี้ยวๆ มื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เด้อ นะฮะ เมื่อวานก็ซอยจุไปแล้ว วันนี้ดูลาบเปรี้ยวกันนะครับ ลงมือกันเลยนะครับ นี่ครับ กินลาบเปรี้ยวนะฮะ ลาบเปรี้ยวๆ กันนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลาบเปรี้ยวๆ แบบมะนาวอ่อนพี่น้อง ครับ มื้อนี้ถืกทิ้งครับพี่น้อง เราเต้นผู้เดียวครับ โดนทิ้งครับ โดนทิ้ง ครับ ลาบเนื้อวัวครับ เปรี้ยวๆ แต่ว่าของเพิ่นนะครับ ฝ่ายของภรรยาเพิ่น เพิ่นบ่กินข้าวด้วยครับ รอมฎอนครับ เดือนนี้รอมฎอนนะครับ ถือศีลอด 1 เดือนนะครับ เพิ่นจะบ่กินข้าวครับ ประมาณตี 2 ตี 3 ครับ เพิ่นจะลุกมากินนะครับ ลุกมากินอิ่มๆ แล้วก็ประมาณ 6 โมงหรือทุ่มหนึ่งครับ เขาจังสิกินได้ เขาเรียกว่าเปิดปอตอครับ แซ่บมันแบบบักนาวอ่อนพี่น้อง อันนั้นดอกแคครับ ดอกแค ยอดแล้วพี่น้องเด้อ นะครับ ลาบเปรี้ยวนะพี่น้อง ครับน้อง ดอกแค ดอกแค นะครับ ขายรถ ขายรถบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง ติดโควิดนะครับ คนก็บ่กล้าออกบ้านนะครับ เดือนละสี่ห้าคันพี่น้อง เอา พริกดิบด้วยครับ ดับเปรี้ยวไปหน่อยเอ้ย ดับ เขาไปตั้งเพิ่นมันก็สับไปเลยครับ สับแล้วก็มะนาว ใส่แล้วก็บีบบีบครับ เผ็ดได้ใจป่ะพี่ เครื่องคมพี่น้อง น้ำอ่อนอีกแล้ว เนื้อจะออกสีแดงๆนะครับเพราะเขาจะเอาใส่บักนาวแล้วจะเป็นสีออกไปสีขาวๆครับ ซึ่งหมายถึงว่า ขอพยานเรียบร้อย นะครับพี่น้อง ครับครับ กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเป็นใจดีครับใจดีครับเก็บใบบักนาวอ่อนให้ครับต้นอยู่หลังบ้านไปเลยครับ แค่เผา ลดโรคภัยห่างไกลโควิดครับ ตับพี่น้องตับ ผู้ใดสนใจรถยนต์มือสองครับ มาเบิ่งมาชมได้เด้อครับเด้อ อำเภอโซ่พิสัยครับ อยู่ติดๆ ธ.ก.ส. เลยนะครับ สมชายกลการนะครับ สาขาที่ 3 นะครับ เขามีรถยนต์ฟรีดาวน์ครับผม ขับฟรี5 เดือนครับผม ขับฟรี5 เดือนเลยนะครับเนาะ โปรโมชั่นแรงแซงโควิดครับ เผ็ดน่าดูบักพริก ต้องพ้อกันมาคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรถให้เบิ่งพร้อมครับ สวัสดีครับ